ปึ๊บก้มหน้ามาเลยปึ๊บมีสมาธิขาชิดมีสมาธิไว้ครับ PLUTO มีสมาธิไว้ลูก ลอยมาเรื่อยๆเลยมีสมาธิครับหายใจออกทางจมูกเลยเห็นไหมดำน้ำได้นานกว่าเดิมแล้วเห็นไหมก้มหน้าด้วยก้มหน้าก่อนแล้วค่อยถีบออกมาหนึ่งสองสามเอาปากที่เขาอึ๊บถีบมาเลยปิ้วเห็นไหมเร็วไหมพอถีบมาแรงๆเร็วไหม
ลอย
นี่วางอย่างนี้ นี่วางไว้เดี๋ยวนี้วางไว้เดี๋ยวนี้วางนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยPLUTOหายใจเยอะแล้วก้มหน้าแล้วก็ลอยขามาเลยขาชิดเคารพธงชาติโอเคไหมเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะ พร้อมหนึ่งก้มหน้าไปเลยเคารพธงชาติด้วยขาเคารพธงชาติด้วย เงยหน้าขึ้นมา ขาชิดเคารพธงชาติหนึ่งสองสามเอาปากให้เข้าอึ๊บลอยมาเลยปิ้ว พร้อมหนึ่งสองสามเอาปากให้เข้ามาอึ๊บมาลอยมาเลยปิ้วเยี่ยมมาก เอาพร้อมหนึ่งสองสามเอาปากหายใจเข้าอึ๊บก้มหน้าไป กั้นหายใจไปเรื่อยๆเลย ถึงไหม พอจะขึ้นมาก็เป่าฟองทางจมูกเป่าฟอง เห็นไหมเอาปากหายใจเข้าอึ๊บก้มหน้า เดี๋ยวไหม